กับคน พ่อแม่ผมสั่งสอนมาให้อยู่กับคนให้รักทุกคนโดยเฉพาะคนข้างบ้านหรือคนรู้จักนี่ไม่ให้ทะเลาะกันอย่างเด็ดขาดไม่ให้เถียงมีเราก็คุยกัน สังเกตไหมผมจะให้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 ตลอดอะแต่ที่ผมช่วยได้นี่นะแต่ว่าบางอย่างตรงนี้เรายังไม่เรายังไม่ได้ก้าวเดินที คนหน้ากีนัดก็เห็นอยู่
ไม่ คืออย่างนี้ที่ที่ผมพูดที่ผมพูดเนี่ยนะ
นี่ก็เห็นอยู่ใช่ไหมเรายังไม่ได้ก้าวเดิน อืม
เรามีจากสิ่งเล็กๆก่อนอันนี้คือเอาเอาเรื่องตลาดที่จะมารองรับมาเก็บข้อมูลกันนะ
ครับ
เก็บข้อมูลว่าหนึ่งที่เราทำแผนการผลิตว่าเออ แผงสี่แผงห้านี่
แล้วแผนแล้วแผน
มีหลักฐานละ
คือพริก นะแผงห้านี่คือพริก
แผน ใช่แผนการผลิตของเราอ่ะ เดี๋ยวจะไปเดินทุกแปลงหัวหน้ากิจรัฐก็รู้อยู่ว่าแผนการผลิตของเราทุกแปลงร้อยในร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึง
เห็นหน้าครบทุกคน
พอห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงปั๊บทีนี้ก็ในห้าเปอร์เซ็นต์นั้นลดลงไปอีกเหลือเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปเพราะว่าปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วมันตายใครบ้างไม่อยากมีรายได้ใครยังไม่อยากมีตลาดรองรับ แต่ว่าเราทำของโดยสวิสาหกิจผมต้องมีคุณภาพ
อืม
ใช่ไหม
อ่า
นี่มันมีคุณภาพที่ไหนเอาไปขายอายก็ตาย ผ่านวิสาหกิจชุมชนเอาสินค้าขนาดนี้มาทำขายโอ้โหไม่ได้หรอก เรารักษาสถาบันลึกๆของผมมันนะเวลาเตจะพูดกันเหมือนกับที่หัวหน้ารัฐคุยกับหัวหน้ากินรัฐเนี่ยถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะเข้าใจเหมือนเราเห็นแก่ตัวแต่ถ้าได้คุยเขาจะแจ้งว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยวะ
โอเค
สินค้าที่เข้าวิสาหกิจชุมชนมันต้องมีคุณภาพมันต้องมีเกรด ตอนนี้เรากำลังศึกษามันอยู่ว่าเราทำยังไงให้มันมีเกรดพอมันมีเกรดแล้วโอเคใครไม่ต้องการตลาดตลาดหลายที่ยิ่งดีด้วยซ้ำไปยิ่งมีตลาดวิสาหกิจชุมชนเขารองรับเราไปส่งเท่าไหร่เขาก็เอาหมดอะไรประมาณคันนี้มันโอเคอยู่แล้ว
อืม
เรื่องนี้โอเคอยู่แล้วเรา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  เราไม่ทิ้งวิสาหกิจชุมชนหรอก ผมก็ไม่ทิ้งวิสาหกิจชุมชน แต่ที่พูดมาเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้ดูมันมีคุณภาพที่ไหน
ตอนนี้ตอนนี้ลุงปลูกผักแต่เราเรา ยังยังไม่เหลือที่จะพอขายยังยังไม่พร้อมที่จะขายเพราะว่าเราเพิ่งเริ่ม
ใช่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  มันของที่มันมีน่ะ ถ้าเรามาดูในสวนเราเห็นภาพอ่ะมันมีนั่นแหละแต่ว่ามันไม่พอมันมันขายไม่ได้
เข้าใจ
เออมันขายไม่ได้สำคัญตรงคือมันขายไม่ได้เอาไปขายเขาอายเขาตาย นั่นแหละอายเขามันมันมันสินค้าที่มันคุณภาพมันยังลงไม่ถึงอะไรนี่ไม่ได้หรอก เพราะวิสาหกิจชุมชนเนี่ยหัวหน้าจินรัฐตำตันมานานแล้วคือมามั่นคงแล้วทีนี้ ถ้าเราไปส่งสินค้าที่ไม่มีคุณภาพความหนักใจก็อยู่ที่คนดูแลอีกมันวุ่นวายยากมันมันไม่มันไม่ได้อ่ะ คือมันต้องเอาคุณภาพเป็นหลักครับนี่ต้องรอเน้นคุณภาพตอนนี้กำลังศึกษามันด้วยที่เราปลูกตอนนี้นะ
อืม
ก็ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งอะไรประมาณขนาดนั้นอ่ะได้อยู่แต่มันลงเหลง รอกแรกรอกแรกรอกแรก
หนูมานี่หนูมาดูเพราะว่าหนูว่าอยากได้ผักไปขายเพราะ
ครับ เข้าใจ
มามาจากคุณปัญชลีเนาะคุณปัญชลีแกเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ไม่เหรอนับถือพระอาจารย์แล้วนี่แกอยากให้ผักที่เนี่ย
ใช่ใช่ อืมอืม
ขายขายได้เหมือนต่างเหมือนที่อาจารย์แกแล้วก็จะได้เข้าเข้าตลาด
ใช่ใช่ใช่คือทุก ทุกคนต้องการจะให้ความช่วยเหลือแต่ว่าของแต่อย่างที่พูดความจริงอ่ะตรงนี้ถ้ามันเข้าไปเข้าตลาดเนี่ยมันเข้าไปโดยที่
ใช่ แต่ไม่ทุกใช่มันมันเสียดายที่ว่าผักของเราเป็นผักปลอดอินทรีย์
มันเสียหาย ใช่
แล้วเราไปขายในราคาถูกแค่นั้นเองแต่ว่าแกก็เลยให้หนูมาสำรวจว่าที่เนี่ยเขามีผักอะไรขายมั่งแต่ถ้ายังไม่พอหนูก็ได้แจ้งรายงานตอนนั้นแต่ถ้าวันไหนเนี่ยเรามีผักพอเพียงพอเรามีตลาดวันหนึ่งที่เราพร้อมเราก็
ใช่ ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่
สามารถส่งอาจจะส่งได้ไกลถึงต่างประเทศนะแต่ว่ามันก็ต้องต่อต่อจะถึงตอนนั้นเนี่ยมันต้องมีอ่าหน่วยของรัฐวิสาหกิจเข้ามาช่วยเราอาจจะต้องมีการคัดการ
ใช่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 
ตามตามเกรดอีกเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ขอสำรวจไปก่อน
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ดีแล้วครับดีแล้ว
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับเข้ามาสำรวจได้มาให้ข้อมูลได้รู้ข้อเท็จจริง
ใช่เราจะได้เห็นเราจะได้เห็นข้อข้อผิดพลาดข้อบกพร่องว่าเราขาดอะไรเนาะ
เออได้เห็นว่าเออเราจะปรับกันยังไงอะไรประมาณใช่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 นี่แหละ
อย่างผักพวกเนี้ยมันไม่สวยอย่างเงี้ยแล้วที่นี่ขาดอะไรขาดปุ๋ยเหรอขาดโน่นนี่จะได้มีคนมาดูว่าผักนี่ไม่ดี
ใช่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 นี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องว่าน่าคิดว่าทำมาเรื่องนี้มา work แล้วแหละแต่ว่ามันตัวสินค้าแต่เราพูดแบบทั่วๆไปในตลาดเหมือนตลาดนั่งยองอะไรประมาณนั้นได้อะใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเข้าไปวิทยาศาสตร์ชุมชนเนี่ยเหมือนกับที่ลูกสาวจะมารับไปอย่างคุณปัญจลีจะมาดูแล
แต่ถ้าเป็นประมาณนี้ขายได้
มันไม่ได้เลยนี่
ใช่มันไม่
เกรดไม่ได้เลยซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็รับไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
คนกินผักก็อยากได้ผักสวยผักสมบูรณ์อะไร
ใช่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 เรื่องคุณภาพผมในเรื่องคุณภาพมากๆเลยครับถ้าไม่มีคุณภาพเนี่ยผมจะไม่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 ส่งเข้าไป คือมันเสียหายเวลามันเสียมันไม่ใช่เสียเฉพาะเราเสียวิสาหกิจชุมชนไปเลยใช่ไหมล่ะอืมแล้วมันพอพอมันเสียแล้วทีนี้มันเกิดการแอนตี้เกิดการต่อต้านมันสร้างเงื่อนไขเมื่อเขามีเงื่อนไขเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นปกติเราก็โทษเขาไม่ได้ใช่ไหมว่าเขาเข้มงวดแล้วเรามันไม่
เดี๋ยวว่า
work อ่ะทีนี้ต้องรอให้มัน work ครับนี่คือฝึกทำครับตอนนี้
ดีแล้ว
กำลังฝึกทำเพื่อเรียนรู้ไปว่าเออเราจะต้องดูแลมันแบบไหนอย่าปลูกให้แน่นจนเกินไปใช่
เราต้องรู้จักมันก่อนเนาะ
ทีนั้นแหละมันโอเคแล้วแต่พอถึงเราทำได้ถึงขนาดนั้นใช่ไหม ทีนี้ไม่มีปัญหาแล้วทีนี้เราก็วิ่งไปหาวิทยาศาสตร์ชุมชนอยู่เองไม่ต้องห่วงหรอก
ค่ะ
เพราะตัวนี้เป็นตัวรองรับครับเป็นตัวรองรับ
จะได้รู้ว่าเราขาดบกพร่อง
อันนี้ก็แน่นเกินไปเห็นว่าสอนเราหลายเรื่องปลูกแน่นจนเกินไปปลูกต้นหนึ่งหลายหลุมจนเกินหลุมหนึ่งหลายต้นจนเกินไปเออ
ใกล้ไป มันผอม
เออใบมันก็ตีแน่นจนเกินไปมันหลายเรื่องตอนนี้ที่ต้องต้องเข้าไปดูมันอ่ะ เรามือใหม่เนี่ยครับดิ ดินก็ไม่ work ท่านทำด้วยอันนี้ทำไปเรียนรู้ไปเนี่ยเรียนได้สักสี่ห้าอย่างสี่ห้าครั้งอ่ะ สักปีสองปีนะมันก็จะดีขึ้นแหละแต่ประมาณนั้นแหละ
โอเคค่ะ
นี่แหละดูทุเรียนดิเนี่ยถอนทิ้งหลายต้นเลยครับได้ทุเรียนต้นใหญ่มาแพงด้วยที่ส่งมาจากมันไอ้บันนังสตาต้นละพันสองเอาเนี่ยนะโมซันคิงถอนทิ้งไปหกเจ็ดต้นครับผม
มูซังกินมูซังกิน
รากมันคุด สู้ต้นเล็กๆที่เรามาซ่อมอย่างนี้ไม่ได้ต้นเล็กๆรากมันไม่คุดไอ้นี่ไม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 ่เจริญเติบโตนี่ดูนี่รู้เลยนี่เห็นไหม
อืม
อย่างนี้คือรากแก้วไม่ออกถ้ารากแก้วออกยอดนี้จะแตกออก
ยอดจะแตก
เออแต่ว่าถ้าออกเล็กๆแต่นี้คือรากฝอยออกรากฝอยออกมันไม่มีปัญหาตอนนี้มันมันมันเราไม่ต้องการรากฝอยมันบอกออกอยู่แล้วมากน้อยแต่รากที่เราต้องการคือรากแก้ว ถอนลงถอนที่แล้วปัญหาเยอะอยู่ครับปัญหามาก เรื่องมันสารพัดเลย สูตรตายตัวไม่มีเลยสำหรับทุเรียนนี่ยากมาก แต่ก็ต้องทำครับ คือทำไปอย่างนั้นแหละทำไปเพื่อได้เป็นบทเรียน บทเรียนได้เป็นบทเรียนอะไรได้ได้นำไปใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ บุคคลในหลาย ๆ ส่วนคนที่เขาสนใจ
เอาน้ำให้ทางนี้เหรอเนี่ย
ไม่ครับให้ทางนี้แหละให้ทางนี้แหละครับ น้ำให้ทางนี้
โอเค
เอาละเป็นว่าเรื่องที่ว่าหัวหน้ากินแล้วผมจะออกจากวิสาหกิจชุมชนผมถือว่าพูดท่านพูดเล่น พูดสัพยอกกัน
พูดพูดเล่น
เออผมถือว่าท่านสัพยอกกัน ผมเข้าใจสิ
ไม่ต้องรู้ว่าจู่ๆจะมาพูดนี้ได้ยังไง
ผม เออผมเข้าใจสิผมเข้าใจอันนั้นคือคือคือ
เออ เนี่ยคำถามใหม่ จากกล้องผมขอพริกตัวเดียวก่อน ทำเรื่องพริก พริก
ตอนนี้ไปหัวหน้ากินนะ
พริกอ่ะนี่เนี่ยพริกขี้หนู
เราเดินไปดูพริกเราเดินไปดูพริกกันไปดูพริกปัญหาเรื่องพริกเกิดพริกตัวนี้ผมไม่อยากปลูกเลยจริง
เออ
ๆ ผมอยากปลูกปลูกพริกขี้หนูมาลูกมามาดูมาดูเข้ามาแล้วได้อะไรที่เยอะๆเพื่อจะได้เป็นข้อมูลจะได้แก้ปัญหา
คุยกันดีๆนะ
พวกนี้เป็นพริกสายพันธุ์
ผมขี้เกียจเคลียร์